Fender แบรนด์ดังระดับโลกจากอเมริกา ที่ผู้มีชื่อเสียงในวงการดนตรีต่างให้ความไว้วางใจเลือกใช้มายาวนานกว่า 82 ปี ลำโพงทุกตัวถูกออกแบบมาให้มีดีไซน์ล้อกับแอมป์กีตาร์คลาสสิกที่ดูโดดเด่นมีสไตล์ ลำโพงทุกรุ่นนอกจากจะอัดแน่นมาด้วยดอกลำโพงและ tweeter คุณภาพเกินราคาแล้ว ดีไซน์ภายนอกยังถูกออกแบบมาให้สวยงามคลาสสิกร่วมสมัย สามารถนำไปตกแต่งบ้าน ร้านค้า ออฟฟิศ สำนักงานได้อย่างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอีกด้วย ภาพรวมเอกลักษณ์ของลำโพง Fender ที่มีเหมือนกันทุกรุ่น 1. Bluetooth Class 4.2 เชื่อมต่อรวดเร็วมาก ใช้เวลาเพียง 1-2 วินาที ระยะห่างถึง 10 เมตร มีความเสถียร เสียงไม่สะดุดขาดหาย แม้มีกำแพงกั้น ในขณะที่ลำโพงทั่วไป 7-8 เมตร ก็มีอาการสัญญาณกระตุก เสียงเพลงขาดขาดหายหายแล้ว 2. รองรับระบบ aptX ให้ไฟล์เสียงคุณภาพเข้าถึงเสียงเพลงได้อย่างสมจริงสมจัง เหมือนฟังดนตรีสด 3. พลังเสียงเข้มเต็มพิกัด เหมาะกับการฟังเพลงที่เน้นเสียงดนตรีมากกว่าเสียงนักร้อง ฟังได้นานไม่อุดอู้อึดอัด เสียงเบสทรงพลัง กระแทกกระทั้น เก็บตัวเร็ว โดยไม่ยัดเยียดเสียงเบสจนเกินไป 4. ปรับจูนเสียงเบสเสียงแหลมได้ทุกรุ่น 5. วัสดุคุณภาพดีไม่เปราะบางแตกหักง่าย 6. สินค้ามาตรฐานได้รับการรองรับจากหน่วยงานระดับโลก และผ่านมอก.ของประเทศไทยทุกตัว 7. การรับประกันสะดวกรวดเร็ว มีระยะประกันเหมือนกันทุกรุ่นคือ 1 ปี หากสินค้ามีปัญหาไม่รวมตกหล่นชำรุดแตกหักเสียหาย หรือมีการดัดแปลงมา สามารถที่จะส่งเคลมเพื่อเปลี่ยนตัวใหม่ได้ โดยใช้ระยะเวลาในการตรวจสอบและส่งคืนเพียง 3-7 วันทำการ โดยมีใบเสร็จเป็นหลักฐานในการเคลมทุกครั้งนะคะ จุดเด่นของแต่ละรุ่น Newport 1. ตัวเล็กพกพาสะดวก ฟังเพลงได้หลากหลายแนว เสียงออกแนวใสสุดในบรรดาทุกรุ่นของแบรนด์เดียวกัน ด้วยพลังเสียง 30 วัตต์ 2. มีแบตเตอรี่ในตัว สามารถใช้งานต่อเนื่องหลังจากชาร์จแบตได้เต็มที่แล้ว ยาวนานถึง 12 ชั่วโมง โดยเปิดเสียงอยู่ในระดับไม่เกิน 5 อีกทั้งยังเป็น power bank ในตัว สามารถใช้ชาร์จแบตมือถือและอุปกรณ์อื่น ๆ ได้ โดยมีกำลังไฟอยู่ที่ 10,000 มิลลิแอมป์ 3. ปุ่ม Talk เปลี่ยนลำโพงให้กลายเป็น speakerphone เพียงกดปุ่ม Talk เมื่อมีสายเรียกเข้า สามารถคุยผ่านลำโพงได้ โดยไมโครโฟนมีระบบ Echo Cancellation ป้องกันเสียงสะท้อน เพื่อให้เสียงชัดเจนกว่าการคุย speakerphone ผ่านมือถืออีกด้วย 4. มีด้วยกัน 3 สีคือสีดำ แดง และฟ้า 5. แบตลิเธียมไอออน เมื่อแบตเสื่อมไปในอนาคตหลังหมดประกันแล้ว สามารถที่จะหาซื้อแบตเปลี่ยนใหม่ได้ตามร้านรับซ่อมลำโพงทั่วไป หรือติดต่อศูนย์รับประกันของทางบริษัท Generation S แนวเพลงที่เหมาะสมได้แก่ Pop Pop Rock Rock Alternative Hip Hop และ EDM ข้อควรระวัง 1. หลีกเลี่ยงการจับบริเวณตะแกรงด้านหน้า เพราะทำจากโลหะเนื้ออ่อน อาจทำให้ตะแกรงบุบได้ ซึ่งจะไม่อยู่ในเงื่อนไขการประกันเพื่อเคลมเปลี่ยนตัวใหม่ 2. อย่าเปิดลำโพงโดยเสียบปลั๊กคาไว้ตลอดเวลา เพราะความร้อนจากการเสียบปลั๊กเลี้ยงไว้ตลอดเวลา จะทำให้ลำโพงเกิดการ overheat โดยจะมีอาการไฟกระพริบทุกดวง มีผลทำให้เครื่องไม่สามารถใช้งานได้เป็นพักใหญ่ๆ ต้องปิดเครื่องไว้โดยไม่ใช้งานเลยหลายชั่วโมง แล้วค่อยเปิดเล่นใหม่อีกครั้ง วิธีที่ดีที่สุดคือ อย่าเก็บหรือเปิดลำโพงเล่นในที่ที่มีอุณหภูมิร้อนจัดนานๆ เมื่อแบตลำโพงเต็ม ควรถอดปลั๊กและเล่นเพลงโดยไม่เสียบปลั๊กไฟบ้างเป็นบางครั้งบางคราว มอนเทเร่ลำโพงรุ่นใหญ่ตัวแม่ ตั้งวางโชว์ที่ไหนก็เท่ มีเอกลักษณ์ดีไซน์เฉพาะตัว เป็นลำโพงไม้ตู้ปิดที่มีบุคลิกเสียงแข็งแรง หนักแน่นทรงพลัง กำลังไฟ 120 วัตต์ ฟังก์ชันการเชื่อมต่อได้ทั้งหมด 3 แบบคือ ผ่านสาย AUX ผ่านสาย RCA และผ่านระบบบลูทูธ มีปุ่ม shape ที่ด้านหลัง เพื่อที่จะปรับโทนเสียงเบสให้ smooth มากยิ่งขึ้น เมื่อต้องการฟังเพลงแนว Easy Listening และเลื่อนเปิด เมื่อต้องการเพิ่มพลังเสียงเบสให้เต็มอิ่มหนักแน่น เมื่อต้องการฟังเพลงแนวร็อกหรือเน้นพลังเสียง มอนเทเร่ให้เสียงกลางเสียงกีตาร์โดดเด่นมาก เน้นการฟังเพลงสด เพลงร็อก เมทัล เมทัลลิก้า หรือฟังเพลงที่สนุกสนุกแรงๆ มันๆ เบสแน่นกระชับไม่ลงลึก ประกอบไปด้วยลำโพง 4 ตัว เป็นวูฟเฟอร์ขนาด 5 นิ้ว 2 ตัว และ tweeter อีก 2 ตัว รุ่น Indio อวตารร่างเล็กของมอนเทเร่ที่รูปทรงเล็กลงมาแต่คุณภาพไม่เล็กลงเลย กำลังไฟถึง 60 วัตต์ มีแบตในตัว ใช้งานต่อเนื่องเมื่อเปิดเสียงในระดับ 5 ได้ยาวนานถึง 20 ชั่วโมง จับคู่กับรุ่นเดียวกัน เล่นเพลงพร้อมกันได้ถึง 2 เครื่อง รองรับการทำงานโดยคำสั่งเสียง Google Voice กดปุ่ม Talk เพื่อเป็น Speakerphone ได้เหมือนกับรุ่น Newport แถมเสียงที่ดังก็คมชัดยิ่งขึ้น เพราะภาคขยายเสียงใหญ่กว่าเดิมด้วย เป็น power bank ในตัว มีหูหิ้วเพื่อใช้ในการพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกยิ่งขึ้น มีอยู่ด้วยกัน 2 สีก็คือสีดำและสีครีม แนวเพลงที่เหมาะสมคือ เพลงป๊อป ป๊อปร็อก เพลงร็อก Alternative Hip Hop และ EDM ค่ะ Monterey Tweed รุ่นอัปเกรดจาก Monterey ขึ้นมา เพิ่มความหรูหราด้วยผ้าทวีด ดีไซน์ผ้าสไตล์ของ Chanel เติมเต็มภาพลักษณ์แบบ high-end ถึงขีดสุด เพิ่มระดับ volume ขึ้นมาจากรุ่นอื่นๆของ Fender จากปกติมีเพียง 10 ระดับ ขึ้นมาเป็น 12 ระดับ กระหึ่มเอาอยู่ทั้ง indoor และ outdoor เพิ่มหูจับที่มีความมั่นคงแข็งแรงทนทานหรูหรา ทำให้สะดวกต่อการหยิบจับมากยิ่งขึ้น คุณภาพเสียงหนักแน่นโอ่อ่ากว่า Monterey เล็กน้อย เสียงเบสมี balance มากขึ้นกว่าเดิม โดยวูฟเฟอร์ 2 ตัวขนาด 6 นิ้ว และ tweeter อีก 2 ตัว เหมาะกับผู้ที่ชอบดีไซน์จ๋าๆ เสียงที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นไม่เหมือนใคร มิติเบสแน่น มีพลังลงลึกได้มากกว่าเดิม ขุมพลังความมันขนาด 120 วัตต์ RMS ระบบเสียง Quad Driver Design พร้อมปุ่มปรับ EQ เสียงต่ำและเสียงแหลม แนวเพลงที่เหมาะสมกับการฟังจะเป็นแบบเดียวกับ Monterey ค่ะ จุดเด่นอันเป็นเอกลักษณ์สำคัญของลำโพง Monterey และ Monterey Tweed ก็คือ ทั้งคู่เป็นลำโพงตู้ปิด ซึ่งเหมาะกับการฟังเพลงมากกว่า เพราะคุณสมบัติของลำโพงตู้ปิดที่จะมีปัญหาเรื่อง phase rotation น้อยกว่า ด้วยข้อดีนี้จึงทำให้เหมาะกับการฟังเพลง เพราะ Impact มีเสียงกระแทกโดยธรรมชาติ ลำโพงตู้ปิด เสียงจะไม่กระแทกหรือบ้าพลังเหมือนตู้เปิด จึงตอกย้ำได้ว่า ถ้าเน้นฟังเพลง ตู้ปิดจะเหมาะกว่าค่ะ